I feel fine. Now the rain has gone and the sun has come to shine. Nothing can get me down today. Head over heels, got my mind made up as I'm driving through the fields. Nothing can get me down again. Catch me if you can. I've gotta make a getaway. As the sun goes down, waking up my dreams, and in my mind you're with me once again. Out of my heart,
สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ
into your hands.
พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการลุยระยอง
ครับผมพี่เคกับน้องอุ้ยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้ววันนี้เป็นเทปแรกของรายการเรานะครับเราวันอยู่ที่ไหนอุ้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดละหารไร่ค่ะ
ครับ
เทปนี้เราจะพาทุกคนไปอิ่มบุญและอิ่มท้องพร้อมกันนะคะ
อ๋อนี่คนแสดงว่าไปมาไหว้พระสวดที่นี่แล้วเสร็จแล้วก็พาไปกินด้วยใช่ป่ะ
วันนี้ ใช่แล้วค่ะ
เออ
วันนี้นะคะ เราจะพามารู้จักวัดละหารไร่ค่ะ หลวงปู่ทิมของเราค่ะ
ครับผม ใช่ ถ้ามีชื่อเสียงที่นะครับของมีคนสักการะที่สุดแล้วก็มีหลายๆคนก็รู้จักท่านเป็นอย่างดีวันนี้เราก็มาถึงวัดละหารไร่วันแห่งนี้นะครับ
จังหวัดระยองเรา ค่ะ
เราจะพาไปสักการะท่าน
สักการะแล้วก็ไปรู้จักสถานที่ต่างๆ
ข้างในนะครับ
ภายในวัดนี้ค่ะ
ครับ
พร้อมกันแล้วตามอุ้ยกับพี่พีเคมาเลยค่ะ
ไปลุยไปอุ้ยไปเลย
And in my mind I'm with you once again. Out of my heart, into your hands. Chasing the sun, trying to get away from the rain that's gonna come. Hope I make it all the way. I'm lost in the crowd, trying to find my way, but the rain keeps falling down. Doesn't matter anyway. Catch me if you can. I've gotta make a getaway. As the sun goes down, waking up my dreams, and in my mind you're with me once again. Out of my heart, into your hands. And inside my heart there's a place for you. And in my mind With you once again, out of my heart, into your
ที่
ค่ะ
กุฏิของหลวงพ่อนะครับ
กุฏิค่ะกุฏิของหลวงปู่ที่หลวงปู่เคย อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมี รูปปั้นจำลองของหลวงปู่อยู่
เป็นหุ่นขี้ผึ้งเสมือนจริงเลยเนาะ
ใช่เหมือนจริงมากเลยค่ะ
อืม นะครับนะครับ
ซึ่งตรงนี้ เห็นป้ายไหมคะห้ามสตรีขึ้น
<laughs> นะครับ
เราก็เลยต้องนั่งอยู่ตรงนี้
นั่งอยู่ข้างล่างนะ
เพราะเราเป็นสตรีทั้งคู่
<laughs> ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินบริเวณอื่นกันต่อ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นก่อน
ครับ
In your heart, in your head, in your own time.
ค่ะหลังจากที่เราสองคนพาไปสักการะไปรู้จักสถานที่ต่างๆภายในวัดแล้วก็พา ไปดูวัตถุมงคลต่างๆแล้วนะคะ
ถือว่าอิ่มบุญแล้ว
ใช่
นะครับสำหรับการ
เป็นการต้อนรับปีใหม่
ปีใหม่นะครับ
ค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวกเรานะคะทีนี้เราก็ใช่ค่ะ
หิวละมื้อเที่ยงแล้วใกล้เที่ยงแล้วเราก็ที่บ้านค่ายเนี่ยจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากเลย
อ๋อ
ใช่ไหมยังอยากรู้ชื่อร้านไหมร้านไหน
ค่ะ ค่ะ
ไม่บอก
งั้นเดี๋ยวตามพี่พีเคไปดีกว่า
อ่ะตามพวกเราสองคนไปนะครับไปอิ่มท้องพร้อมกันว่าไปร้านไหนตามไปเลยนะครับ
จะได้ไปอิ่มท้องพร้อมกันค่ะ โอเคปะ
Once again, out of my heart, into your hands. And inside my heart, there's a place for you. And in my mind,
ตอนนี้สำหรับตอนนี้เราก็ขอทานก่อนนะแม่เนาะ
เดี๋ยวขอทานก่อนนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ให้เต็มเต็ม
ยั่วตาแบบอิ่มท้องมากเลยครับ
<laughs> ตามสบายนะคะ
ลุยเลยลุยเลยคุณแม่
<laughs> ให้คุณแม่ลุก
ทานซอสด้วยกันไหม
ได้
หลังจากที่เราชิมกันแล้วได้รับทราบว่ารสชาติ
อรรถรสความอร่อยเออ
อร่อยมากจริงๆค่ะทีนี้เราอยากจะทราบว่า คุณแม่เปิดร้านกี่โมงอยากให้บอกท่านผู้ชมนิดนึงอะค่ะ
อืม
ค่ะ ของเราเนี่ยจะเปิดตั้งแต่7 โมงเช้านะคะ แล้วเราก็ปิดเร็วหน่อยปิด4 โมงเย็นบ่าย 4
4 โมงเย็น
อ๋อบ่าย
โมง
4 โมง
อ๋อ
ค่ะ ก็ ช่วงเช้าก็จะมีกลุ่มลูกค้าโรงงานแวะกินแวะกินแวะกินอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วก็พอหลังจากช่วงเช้าไปแล้วก็จะเหมือนกับลูกค้าเบานิดนึง
อืมซาซาหน่อยมามื้อเที่ยง
ก็จะมา เต็มอีกทีนึงก็มื้อเที่ยงอะ
แล้วมีวันหยุดไหมคะ
อืม
วันหยุดเนี่ยก็คือแล้วแต่จริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้หยุดเป็นประจำอะนะฮะก็
อ๋อค่ะ
แล้วแต่วัน
สัก10 กว่าวัน 20 วันก็หยุด
เออเออ
ค่ะ
สักวันหนึ่งอะไรเงี้ยล้าๆก็หยุดสักวันหนึ่ง
ค่ะ
แม่บอกพิกัดเส้นทางหน่อย ผู้ชมจะได้มาถูก
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากว่า คุณลูกค้าอยู่ในระยองนะคะ
อืมฮึ
ก็จะรู้จักสี่แยกเกาะกอยใช่ไหมคะ
ใช่ทุก
มุ่งหน้ามาทางบ้านค่าย ขับตรงมาเลยนะคะอย่าเลี้ยวซ้าย
อือฮึ
เพราะว่ามันจะมีถนนเบี่ยงซ้ายเข้าอำเภอใช่
ค่ะ
อืม
ไหมฮะ
ค่ะ
ยังไงเราก็เกาะเลนขวาไว้วิ่งมาประมาณ 18 กิโลก็จะถึงร้านพรชัยสาขา2นะคะ
อืม
ค่ะ
เส้นนี้เนี่ยมันก็จะผ่านสาขา1ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
นะคะเลยสาขา1มาประมาณ 18 กิโลนะคะพรชัยสาขา2ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ
ด้านซ้ายมือ
ค่ะ
อยู่ใกล้อบต.หนองบัวนิดเดียว
อรหนองบัว
อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านที่ชอบไหว้พระ
อ่า
นะฮะ
เช่นวัดละหัน
วัดหันไล่
ใหญ่วัดละหันไร่หลวงปู่ทิมที่
อ่าผ่านแวะผ่านมันนี่แวะร้านนี้ได้เลยใช่ป่ะ
ดังที่สุดค่ะ
อ่า
ก็จะมาแวะกันที่นี่ซะส่วนใหญ่
อืม กินข้าวที่นี่ไหว้พระเสร็จอิ่มบุญก็มาอิ่มท้องที่ร้านนี้นะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะคุณพูดถูก
ผม โอเคใช่ไหมโอเค
ใช่ สำหรับลูกค้าที่อยากจะมาทาน
อืม
สามารถสำรอง
เบอร์โทร
เบอร์โทร
โทรมาสั่งก่อนจองโต๊ะสอง
จองโต๊ะก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่ามาปั๊บก็เราจะได้ทานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ได้ค่ะเพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยโต๊ะเยอะมากนะคะก็
อือฮึ
โอ้ยโทรจะ
สามารถรองรับลูกค้าได้ถึงมันจะมีเคยมีรถทัวร์มาที2 คันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ทัวร์ลง
แล้วก็สามารถรองรับเขาได้เขาจะได้อิ่มกันทุกคนนะคะไม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ทาน
ค่ะ
ถ้าเกิดมาเนี่ยโทรมาแจ้งเราที่เบอร์ 086 นะคะ 822 4191 นะคะ
ครับ
ค่ะ
รับรองค่ะบริการเต็มที่ค่ะ
พรชัยลูกชั้น ครับพรชัยลูกชิ้นปลานะครับมาโทรมาสั่งจองสำรอง
ค่ะ
ค่ะ
ที่นั่งได้นะครับ
อิ่มอาหารเสร็จแล้วเรายังมีเค้กมีกาแฟต่อได้ด้วยค่ะ
โอเค โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะสำหรับเรา
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ก็ต้องขอ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ อ๋อ
อิ่มป่ะอิ่ม
ที่ แต่อยาก
เดี๋ยวยังไม่สะใจใช่ป่ะเออ
เออใช่แล้ว
<laughs> คิดเหมือนกันเลยอะ
ค่ะ
เนี่ยเราเห็นร้านกาแฟอยู่ในร้านชื่อร้านอะไร
ใช่ และปิดมาเฟียค่ะ
อือน่าสนใจนะร้านเขาดูเก๋ๆเข้าไปดูข้างในไหม
แน่นอน เข้าไปกินเค้กกันดีกว่า
To shine.
ไป
Nothing can get me down today. Head over heels,
ค่ะและนี่ก็คือน้องต่ายนะคะเจ้าของร้านปิดมาเฟีย
ค่ะ
ที่เราจะไปกินเค้กกันในวันนี้ซึ่งอยู่ข้างในร้านเดียว
ครับ อืม
ร้าน
กับร้านพรชัยลูกชิ้นปลาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่เป็นร้านเดียวกันค่ะ
อืม อันเดียวอุ้ยลูกค้าเต็มตนเลยนะครับ ด้านต้องมีของดีแน่มีเสน่ห์แน่
<laughs> ค่ะที่นี่เราทำเบเกอรี่เองทั้งหมด
ต้องถาม ออเบเกอรี่เอง
ใช่
ต่ายทำเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าต่ายทำยังไงบ้าง
อืม วันนี้เรา
ได้ได้เดี๋ยวให้เข้าครัวเดี๋ยวให้เข้าครัวเลยค่ะ
จะสาธิตให้ผมดูพวกเราดูใช่ไหม เข้าห้องเบเกอรี่
นี่จะบอกอะไรให้ สวยอร่อยอยู่ตรงนี้
นี่ <laughs> ใช่ไหมลูกค้าเยอะ
<laughs> เชิญเลยค่ะ
โอเคโอเค
เชิญค่ะลูกค้า
Into your hand.
ค่ะ
And
ครับครับครับ
โอ้โห
place for you.
วันนี้เราบุกครัวเลย
จะเป็นใช่
บุกจากห้องครัวเลยห้อง
อยู่ด้านหลังร้านเลย
อือ
โอเค
ค่ะก็คือทำใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ
หือ
อ๋
โอ้โห
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้ต่ายจะทำตัวที่ขายดีที่สุดให้
อ
อืม
อือฮึ
ลองทานละกันนะคะเดี๋ยวเรา
อ่า
นี่
ได้
ทำสดๆกันเลย
ได้โอ้โหวันนี้พี่ได้กิน
วันนี้จะทำอะไรทำเค้กน่าจะทำเป็นเค้ก
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครปกล้วยหอมคาราเมล
อ๋อกล้วยหอม
โอ
ค่ะ ตัวนี้ก็
ว้า
้ย
คือจะเป็น
ยของโปรดเลย
เครปที่เราทอดไว้เสร็จแล้ว
อ๋
อ่า
ค่ะ
อ
ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ
อืม
ตัวเนี้ยแหละที่บอกพี่เคว่าอร่อยที่สุดเลย
เป็นแผ่น
ที่ร้านนี้ใช่ไหม
อุ้ยมาจะต้องไปซื้อ
บางๆใช่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดค่ะ
ต้อง
เป็นกล้วยหอม
เป็นแผ่นบาง
I feel fine. Now the rain
เราติดตาม
ไม่ได้จบคหกรรม
เอ
นึกว่าจบมาด้าน
อ
มีโอความ
อาหารมาเนี่ย
เอาละเด็กเห็นไหม
เป็นมาเยอะแยะมากมาย
น้องเรียนแบบน้องเท่นะบอกให้
เหรอ
เรียนนิเทศ
อ่า
เจ้าขาวนิเทศ
เอกภาพยนตร์
น่ะเห็นไหมเอ่
นี
ม
อ
กรุงเทพค่ะ
เอาอีกแล้วมองกรุงเทพอีกแล้ว
น่ะเห็นไหมรุ่นน้องเลย
ใช่แต่ว่าแต่ก็ไปทำงานออฟฟิศอยู่ประมาณแบบปีกว่าแล้วก็เหมือนแบบ
พี่ก็มองกรุงเทพอีกแล้ว อ๋อ
เบื่อเนาะคนเรา
แล้วค้นพบตัวเองว่า
ทำออฟฟิศแล้วมันเบื่อ
ชอบเบเกอรี่ได้ไงอ่ะ
ก็มันเกิดจากการชอบทานตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
อ๋อชอบกินอยู่แล้ว
อ๋อ
ชอบทานตั้งแต่แรกตะเวนทานไปทั่วเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับเราทำเองเป็นบ้างเล็กน้อย
เออชอบเออเวนนู่น
อืม
อ๋อก็
ตอนหลังนี่คือพอเริ่มมีเวลาเราก็ไปเรียน
เรียนจริงๆจังๆเลยโอเค
จริงจังใช่ พอเรียนจริงจังแล้วเรา
Once again, out of my heart, into your hand. And inside my heart, there's a place for you. And in my mind, I'm with
เพราะว่า เครปเนี่ยที่นุ่มด้วย เนื่องจากต่ายคิดว่านะคะ
อืมอืม
ต้องใช้เนยสดแท้ๆอย่างบางร้านเบเกอรี่เขาจะใช้มาการีนแบบมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาแบบเบรกต้นทุนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อื
อืม
อ
เพราะมาการีนจะถูกกว่ามาการีนก็คือเนยเทียมแบบ
อืม
อ่า
ที่เขาทำโรตีอะค่ะที่
อืม
อืมสีเหลืองอ๋อยเลยนะ
สีมันเข้มๆ ใช่อันนั้นจะเป็นมาการีนแต่ของที่ร้านเราใช้เป็นเนยสดแท้ๆค่ะที่เป็นของสดอะไรเงี้ยต่ายก็ซื้อแมคโครปกติ
อืม
แต่ว่าพวกแบบอย่างอื่นที่ต่างเฉพาะยี่ห้อค่ะต่ายจะซื้อที่กรุงเทพ
อ๋อ อ๋อ
เพราะบางอย่างบางตัวมันหาที่ระยองไม่ได้
อ่า อ๋อแล้วนี่ใครวะเนี่ย
มาแอบชิมอ่ะใครเนี่ย
แม่ เห็นไหม
นี่ใครเนี่ย
อดใจไม่ไหว หลานสาวหลานสาว
โอ้โห
ค่ะนี่ก็เป็นเครปถ้วยของ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
นุ่มมาก
confirm
ค่ะ confirm กดไลค์
confirm ครับ
Goes down, waking up my dreams. And in my mind, you're with me once again. Out of my heart, into your hand. And inside my heart, there's a place for you.
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณของอร่อยอร่อยเลยนะเออ
จ้าวันนี้ก็ขอบคุณน้องอีกแล้วนะคะพาไปอิ่มบุญกันแล้วแล้วก็พาไป
อิ่มท้องด้วย
ใช่อิ่มท้องด้วยค่ะคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืมติดตามชมรายการลุยระยองของเรานะคะหรือติดตามรายการของเราได้ทาง www.rayongchannel.com
แล้วก็อย่าลืมครับ Rayong Channel ไกด์นะครับ
ค่ะ
เจอที่ไหนหยิบหากลับบ้านเลย
ค่ะ หนังสือเขา
โอเค
ค่ะและอย่าลืมนะคะค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณน้องไก่ด้วยเนาะ เจอกัน
Into your
ตามว่าการถ่ายทำเป็นยังไง แล้วก็พามาตามสถานที่ต่างๆค่ะ
ครับ ขอบคุณค่ะ อ้าวน้อง
หันข้างๆให้เห็น
ช่วยมา
อ่า